ทำสิ่งนี้ทุกเช้าชีวิตดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์สวัสดีครับผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ยินดีต้อนรับคนดีคนเก่งทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการให้ช่องแห่งการแบ่งปันและสิ่งที่คนจะได้รับในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือสุดยอดความรู้ที่ทำให้คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอุดมสมบูรณ์ไปตลอดทั้งวันนั่นเองครับสิ่งนั้นนั่นก็คือการมอบคำพูดดีๆการมอบคำพูดบวกๆให้กับตัวเองหน้ากระจกในทุกๆเช้านั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นฉันเป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยฉันเป็นคนสำคัญฉันมีพลังฉันมีสมองเศรษฐีฉันคิดรวยฉันรวยแน่นอนแบบนี้เป็นต้นนะครับผมเพื่อนๆนึกภาพตามนะครับผมว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องพบเจอกับสิ่งต่างๆมากมายนะครับเข้ามาทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยเดี๋ยวก็เหวี่ยงขึ้นเดี๋ยวก็เหวี่ยงลงเดี๋ยวก็เหวี่ยงขึ้นเดี๋ยวก็เหวี่ยงลงยังกับรถไฟเหาะนะครับผมดังนั้นการนำสิ่งนี้มาปรับใช้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นจะทำให้วันนั้นเป็นวันที่สุดยอดมากๆเป็นวันที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้นะครับผมเราจะเป็นใครนะครับเพื่อนๆขึ้นอยู่กับหนังสือที่เราอ่านเพื่อนที่เราคบสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ประสบการณ์ที่เราพบเจอและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคำพูดที่เรามอบให้กับตัวเองในทุกๆวันนั่นเองครับ ผมเองได้นำหลักการนี้ไปใช้เพียงห้าเดือนสามารถสร้างพอร์ตการลงทุนหกหลักได้เพื่อนๆเองก็สามารถนำความรู้นี้ไปปรับปรุงปรับใช้กับตัวเองและก่อให้เกิดผลลัพธ์ก่อให้เกิดสุดยอดประโยชน์แก่ตัวคุณเองนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ขอบคุณครับ